สมาชิกวุฒิสภาสรุปผลการดำเนินงาน ห้า ปี ตามหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ที่จังหวัดจันทบุรี ที่โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทจังหวัดจันทบุรี พลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะ ประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา เป็นประธานเปิดการสัมมนาเรื่อง สรุปผลการดำเนินงาน ห้า ปี ตามหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภาโดยผู้เข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วย กรรมาธิการที่ปรึกษาผู้ชำนาญการ นักวิชาการ เลขานุการประจำคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา ทั้งนี้เพื่อทบทวนผลการดำเนินงานในบทบาทของสมาชิกวุฒิสภา และคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา ในห้วงระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา เพื่อนำประเด็นและข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาด้านการเกษตร เสนอไปยังรัฐบาลดำเนินการต่อไป ที่ผ่านมาคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภาได้ดำเนินงานตามกรอบหน้าที่และอำนาจ โดยดำเนินการตามแผนการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติ และได้ปฏิบัติภารกิจภายใต้กรอบของกฎหมาย และมีการปรับเปลี่ยนวิธีการตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ อาทิ รายงานการพิจารณาศึกษาติดตาม เสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประเด็นปฏิรูปที่ หก การบริหารจัดการการประมงทะเล การขับเคลื่อนเกษตรกรปราดเปรื่อง ภายใต้แผนการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ และยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ ด้านเศรษฐกิจ ประเด็นการปฏิรูปที่ สาม การพัฒนาแหล่งน้ำและชลประทานเพื่อการเกษตร รวมไปถึงการสร้างการใช้ Big Data ภาคเกษตรเป็นต้น